ให้โมบี้ออกมาเดินข้างนอก ไว้ใจได้ไหมเนี่ย <laughs> จะวิ่งหนีไหมเนี่ย อืมน้องแพรบอกว่าแมลงมันเยอะข้างนอกอ่ะ ไง ไปไหน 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 จะไปหาแต่ถังขยะ อากาศดีดีเสียงนกร้อง ตอนนี้จะสองทุ่มแล้ว โมบี้จะไปไหนลูก โอเค น้องแพรก็ตามกลัวโมบี้วิ่งหนีจับไม่ทัน ไปไหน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 วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน วิ่งไปไหน ตกใจหมด
Oh, you're so funny.
โมบี้วิ่งไปไหนลูก เสียงนกโอ้ยไปจับนกกินดีกว่า ไปจับนกกินดีกว่า
They won't give me food I like.
<laughs> I have to hunt myself. หาของกินเอง Uh, Where are you going? Moby? โอเค เข้าบ้านดีกว่า โมบี้เข้าบ้านละ หัวห้อยละ หัวห้อยละยอมเข้าบ้านไหมโมบี้จะเข้าบ้านไหมลูก เออมองตาละห้อยเหรอ มันน่าหรอกมามีพาโมบี้เข้าบ้านแล้วอันนี้ตาไม่ได้เล่นบอร์ด Look at Anita. Look at Anita. <laughs>
Eyes so big.
โอเค ให้โมบี้เข้าบ้านก่อน ให้โมบี้เข้าบ้านก่อน Open the door. ไป เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านเร็ว เข้าบ้าน เข้าบ้าน โมบี้เข้าบ้าน เข้าไป เข้าไป โมบี้อยู่ในบ้านก่อนนะ มามีเล่น surfboard เป็นเพื่อนอนิตาก่อน โอเค โมบี้ โมบี้ โมบี้อยู่ในบ้านแล้วนะ ดูน้องแพรเล่นบอร์ด เอ เย้
Hi.
เย้